ข้อต่อมา เอามีแนวโน้มใช่ไหมเราเที่ยวด้วยกันจะเอากลับมาใช้
มีมีอัปเดตเยอะนะ อ่า ผมไม่ทราบในรายละเอียดนะฮะมันมันข้ามกระทรวงเหมือนกันอันนี้
อ๋ออันนั้นของกระทรวงท่องเที่ยว
อ๋ออันนี้กระทรวงท่องเที่ยว
แล้วคนละครึ่งอะคะ
คนละครึ่งก็ยังไม่ได้มีการหารือกันอย่างเป็นทางการว่าว่าจะใช้ไม่ใช้
ค่ะ
ก็เป็นแนวคิดเท่านั้นเอง
อะไร
แต่ที่มีแน่ๆก็คือสำหรับคนที่จะไม่ได้สิทธิ์หนึ่งหมื่นเนี่ย
อืม
ผมเข้าใจว่าภายในปีนี้จะมีมาตรการให้เขาอีกใช่ไหม
คนที่ไม่ได้สิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาท
คนที่อายุเกินสิบหกปี
ไม่ไม่ได้เงินหรือ
โอเค
คนที่มีเงินฝากมีรายได้
เงินฝากเกิน
ก็ก็ก็จะมีมาตรการกระตุ้นออกมาเรื่อยๆฮะอืม
เกิน เอาได้ข่าวว่ามีนะ
ก็
สงสัยจะคล้ายปีที่แล้วไหม
ตัวกระตุ้นการใช้จ่ายอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
อะไรเนี่ยอะไรอีรีซีทอ่ะ
ช็อปดีมีคืน Easy e-receipt
รอความ เนี่ยมันเป็นข้อจำกัดทางด้าน การการมาตรการทางด้านภาษีไม่สามารถพูดได้ก่อนวันที่มาตรการนั้นจะออกมา
คือ
เพราะมันกระทบกันสมมุติผมบอกว่าจะมี สิ่ง
คนจะชะลอ
คนจะชะลอซึ่งมันไม่เป็นผลดี
อืม
มัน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 ไม่ควรพูด ถ้าจะมีเดี๋ยวมีแต่รัฐบาลทำเต็มที่ในการที่อยู่ในอยู่ในไพป์ไลน์เยอะ นะครับแต่การพูดไปก่อนมันก็จะทำให้เนี่ยมันชะลอการใช้จ่ายมันก็กระทบเศรษฐกิจผมก็ไม่อยากพูด แต่มีครับมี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 อีกเยอะมีอีกเยอะ
เออ คือต้องไปถามคนที่ไม่ใช่กระทรวงการคลังเหรออาจจะกล้าพูดใช่ไหม
เขาก็จะไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่
คนที่เขาไม่ได้อยู่ในรัฐบาลเขายังรู้เลย
ก็ไม่รู้ให้คำสัญญาว่ารัฐบาลทำเต็มที่เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วกันนะครับมีอีกเยอะที่จะออกมานะครับ
อ่า คณะกรรมการนโยบายที่จะตั้งขึ้นมาก็จะเหมือนคุณเศรษฐานั่นแหละ
อือหือ
คือนายกเป็นประธานโครงสร้างนะ
ครับคาดว่าจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหมคล้ายๆคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตแต่เป็นคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ดูกรอบที่กว้างกว่ายังไง
ก็ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนอกเหนือจากตัว ดิจิทัลวอลเล็ต ด้วย
อืม
ครับ
อืม
อืม
ซึ่งบอกไม่ได้อีก
ยังไม่ได้ประชุมกันเลยยังไม่ยัง ไม่แน่ใจว่าท่าน
มันต้องมีเตรียมไว้สิ
ก็การเตรียมว่าเตรียมได้ฝ่ายเลขาเตรียมได้แต่การประชุมมันก็ต้องหารือเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
เออ
ยังไม่ได้มีการประชุมนัดแรกเลยครับเดี๋ยวมีแล้วจะรีบมาแจ้ง
เอา